สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คือคู่สวย ของวันนี้นะครับเป็นเหรียญเสี้ยวนะครับทองแดงรัชกาลที่5นะครับเป็นพระเศียรตรงทั้งคู่แล้วก็ได้มาทั้ง2รศเลยคือรศ109และรศ122นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้โห122นี่คือสวยนะครับผิวดำเดิมนะครับนี่ สภาพสวยแบบนี้นะครับได้มา2เหรียญเป็นเหรียญใหญ่ที่สุดในรุ่นของพระสยามเทวาธิราชนะครับ นี่คือรุ่นที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมได้พระเศียรตรงมา2เหรียญนี่คือ สภาพนี่สวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้เห็นอีกรุ่นหนึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นกลางนะครับ เป็นรุ่นกลางพระเศียรตรงเหมือนกันเป็นรศ109นะครับนี่109กับ122ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยจะมีแค่2ปีที่ผลิตเป็นแบบพระเศียรตรงจะมี2ปีคือ109และ122เป็นเนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้จะมีเนื้อนิกเกิลด้วยแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็น เจอในปีไหนบ้าง แต่ที่เห็นที่เป็นเนื้อนิกเกิลที่เจอเนี่ยนะครับจะเป็นรศ121นะครับที่เห็นกัน ในวงการนะครับที่เห็นกันในวงการที่เป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยจะเป็นรศ121ที่ผมเห็นนะ จะมีอยู่ ปีรศ121แต่ปีอื่นอาจจะมีแต่ว่าผมยังไม่เจอผมเจอแค่รศเดียวที่เขาลงกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญอัด พระเศียรตรงนะครับ นี่นะครับเหรียญเสี้ยวนี่จะได้รับความนิยมกว่า ทุกรุ่นนะครับเพราะว่าเป็นชนิดที่มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็จำนวนการผลิตนั้นจะค่อนข้างที่จะน้อยกว่า เหรียญอัดนะครับการเช่าหาก็อยู่หลักร้อยหลักสิบหลักร้อยหลักพันตามสภาพนะครับเพื่อนๆ ตามสภาพเลยนะครับ ต่อให้เป็นเหรียญเสี้ยวแต่ถ้าสภาพไม่สวยก็จะอยู่แค่หลักสิบเท่านั้นนะ เพื่อนๆจะอยู่แค่หลักสิบเท่านั้นถ้าสภาพไม่สวยแต่ถ้าสภาพสวย การเช่าหาจะดีนะครับผมเน้นย้ำเลยว่าถ้าสภาพสวยการเช่าหาจะดีนี่ พระเศียรตรงนะครับ122แล้วก็109พระเศียรตรงเหมือนกันนี่ แบบพิมพ์พระเศียรตรงรัชกาลที่5นะครับสภาพสวยเดิมนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นใช้จ่ายหมุนเวียนเท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นใช้จ่ายหมุนเวียนเท่านั้นเหรียญมูลค่าหลักแสนหลักล้านที่เพื่อนๆเห็นกันนั้นนะครับจะเป็นแบบพิมพ์ พระพักตร์แบบหน้าตรงนะครับจะเป็นหน้าตรงอันนี้คือหันข้าง นะครับแบบหน้าตรงนั้นรศ124นั้นค่อนข้างที่จะหายากนะครับเหรียญแท้ๆที่เป็นเหรียญตัวจริงเลยเนี่ยยังไม่มีโผล่เข้ามาในวงการนะครับเพื่อนๆยังเป็นแค่เพียงเหรียญที่อยู่ในหนังสือ การผลิตเท่านั้นนะครับยังไม่มีใครได้พบเห็นเหรียญจริง นะครับยังไม่มีใครได้พบเห็นเหรียญจริงแต่ ถ้าพบเจอเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า ถ้าใครพบเจอนี่น่าจะเป็นเหรียญแรกของวงการนะครับ ตอนนี้นะครับ ลองหากันดูนะครับรศ124แต่ต้องเป็นพระพักตร์แบบหน้าตรงนะ ไม่ใช่หันข้างแบบนี้นะเพื่อนๆถ้าหันข้างแบบนี้คือแบบพิมพ์ปกตินะครับ แบบพิมพ์ที่ผลิตขึ้นหมุนเวียนปกติเลยนะครับ ส่วน 124 ที่เป็นแบบหน้าตรงนั้น ยังเป็นเหรียญในตำนานที่ยังไม่มีการพบเจอเหรียญตัวจริงเลยแม้แต่เหรียญเดียวนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ การเช่าหานั้นต้องรู้แบบพิมพ์นะครับ ไม่ใช่จะถือแบบพิมพ์ธรรมดาแบบนี้มา แล้วก็ไปบอกว่าเขา ตามหากันมูลค่าหลักแสนหลักล้านนั้นมันไม่ได้ เราต้องดูแบบพิมพ์ด้วยนะครับ การศึกษาต้องศึกษานะครับผม